เทคนิคถ่ายรูปสินค้ายังไงให้ดูพรีเมียม วันนี้จิ๊บจะมาบอกเทคนิคในการทำรูปนะให้ดูน่าซื้อขึ้น การขายของออนไลน์สิ่งที่จำเป็นในข้อแรกเลยที่เราจะต้องทำให้ได้ทำให้สวยคือรูปภาพ เพราะรูปภาพเป็นสิ่งที่ลูกค้าเนี่ยมองเห็นเป็นอย่างแรกเลย ถ้าเราทำรูปภาพหรือถ่ายรูปภาพออกมาแล้วมันดูแบบไม่น่าซื้อ คนก็จะไม่ซื้อสินค้าของเรา เขาก็จะเปลี่ยนนะคะ เลื่อนไปเลย โดยที่ไปดูตัวอื่นที่มันน่าซื้อมากกว่า ถึงจะเป็นสินค้าตัวเดียวกันก็ตาม แล้วรูปภาพแบบไหนล่ะที่มันน่าสนใจ เดี๋ยววันนี้จิ๊บมีภาพมาเปรียบเทียบให้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าโค้ชที่ขายบนเว็บไซต์ eBay เลย ระหว่างกระเป๋าที่ถ่าย background เฉยๆ เห็นไหมคะ กับกระเป๋าที่ มีผู้หญิงหิ้วสะพายอ่า ทุกคนคิดว่าแบบไหนที่น่าซื้อมากกว่ากัน กระเป๋าก็เหมือนเสื้อผ้า เวลาเราเอามาใส่กับเราแล้วเฮ้ยทำไมเสื้อผ้าตัวนี้มันไม่เข้าเลย ทำไมมันไม่มันไม่สวยเหมือนในไม้แขวนเลย กระเป๋าก็เหมือนกันค่ะ ถ้ามันตั้งไว้เฉยๆมันดูสวยก็จริง แต่เวลาเราเอามาสะพายแล้วเนี่ย กระเป๋าแต่ละใบมันก็ไม่ได้แมทช์กับเราทุกใบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะขายกระเป๋านะ เราก็ต้องเป็นแบบให้กับลูกค้าเลยว่าโอเคถ้า แต่งตัวแบบนี้อาจจะต้องหิ้วกระเป๋าแบบนี้ ถ้าแต่งตัวอีกแบบนึงเราจะหิ้วกระเป๋าแบบไหน มันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยได้จินตนาการมากขึ้น คือได้เห็นภาพ นี่ก็เป็นสิ่งที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเลือกซื้อสินค้าของคุณง่ายขึ้น หลังจากนั้นพอเขาถูกใจภาพแล้วใช่ไหมคะ เขาก็จะมาดูรายละเอียดของสินค้าของคุณว่ารายละเอียดของสินค้าเป็นยังไงบ้าง คุณก็ค่อยบอกรายละเอียดของสินค้าไป และถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามเข้ามาที่ message หรือข้อความจิ๊บได้ สำหรับวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย